งานกาชาดปี 2567 นะครับ ภายใต้แนวคิดทศมราชา 72 พรรษาถวายพระพรนะครับ ในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงก็เป็นประจำทุกปีนะครับ เรามีการออกร้านนะครับ กาชาดนะครับ ดูข้างหลังผมเนี่ยครับบรรยากาศจริงๆนะฮะมีพี่น้องประชาชนมาให้การสนับสนุนอย่างเนืองแน่นนะครับ พวกเราก็ดีใจนะครับ แล้วก็ชื่นใจไปด้วยว่า คนที่มาเที่ยวงานกาชาดเนี่ยได้รับความสุขและนอกจากนั้นยังได้รับรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับ MEA เองเนี่ยเราให้จำหน่ายกระแสไฟฟ้าให้กับทั้งงานนะฮะที่บริเวณสวนลุมพินีเนี่ยถ้าไม่มีไฟฟ้านะรับรองว่างานนี้มันเกิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนน่ะถือว่าเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการสร้าง งานนี้ให้เกิดขึ้นมานะครับ เรามีการติดตั้งหม้อแปลงไป 16 แบงค์ นะครับ ประมาณ 16 เมกะวัตต์นะครับ มีไฟประดับ 5 ล้านกว่าดวง มีไฟส่องสว่างอีก 500 กว่าจุด มีคนที่เกี่ยวข้องในการดูแลควบคุมระบบทั้งหลายเนี่ยนะครับ ประมาณเกือบ100 คนนะครับ เอาเทคโนโลยีในการจัดการพลังงานมานะฮะไม่ว่าจะเป็น Transformer Load Management คือดูระบบไฟฟ้าว่ามันจะ overload หรือไม่อย่างไรนะฮะเพื่อเตรียมการในการจัดการ ก่อนที่จะเกิดปัญหานะครับ ระบบไฟฟ้าขัดข้อง เพราะฉะนั้นเรื่องของระบบไฟฟ้าเรามั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะรองรับพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาเที่ยวงานกาชาดในปีนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 นะฮะถึง 22 ธันวาคมนะครับ เรียนเชิญนะฮะพี่ๆน้องๆ MEA นะครับ เรามาร่วมงานในวันนี้ และผมในนามของผู้ว่าการขอขอบคุณนะครับ ทุกสายงานทุกฝ่าย ทุกหน่วยที่ช่วยกันทำจนมาถึงวันนี้ และจะต่อกันไปอีก 10 กว่าวันจนถึงวันที่ 22 ก็มั่นใจว่างานร้านกาชาดของเราฮะจะสมบูรณ์แบบเหมือนทุกปีที่ผ่านมาครับ
ครับผมพวกเราการไฟฟ้านครหลวงเขตคลองเตยนะครับมีหน้าที่จัดเตรียมความพร้อมระบบจำหน่ายภายในสถานที่จัดงานกาชาดสวนลุมพินีครับผมแล้วก็จัดเตรียมพนักงานเตรียมพร้อมแก้ไขปัญหาเหตุขัดข้องทางไฟฟ้าภายในสวนลุมพินีครับผมก็ขอเชิญชวนเพื่อนพนักงานมาเที่ยวงานกาชาดสวนลุมพินีภายในปีนี้ครับมาดูไฟประดับสวยงามภายในสวนลุมพินีด้วยกันครับผม
รู้สึกอิ่มเอมใจค่ะ มีความภาคภูมิใจแล้วก็วันนี้ตื้นตันใจมากค่ะ ที่ทุกคนพร้อมเพรียงกัน แล้วก็มาช่วยกันในงานวันนี้ค่ะ
บูธของการไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้มันปังมาก มีของแจกมากมาย เชิญชวนให้ทุกคนมางานกาชาดกันนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่นะคะในการแจกรางวัลให้กับประชาชนทั่วๆไปนะคะ ในการจับคูปองนะคะแล้วก็ลูกปิงปองของเรานะคะ รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลย
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะทั้งเพื่อนพนักงานแล้วก็ทุกๆคนนะคะ มาร่วมกันเที่ยวงานกาชาดนะคะ ก็บูธของเราสวยมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้คนเยอะมากนะคะ
เชิญชวนเพื่อนพนักงานนะครับ MEA ทุกท่านนะครับ มาเที่ยวงานกาชาดของเราบูธเราเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เราจัดบูธนะครับ เราสวยงามทุกปี เราได้รางวัลทุกปีนะครับและแสงสีเสียงเราสว่าง ชมทุกคนเลยนะครับว่าสวยครับ